เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับผม กิมาตามแนวทางลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ วันศุกร์ที่ 10 มกราคม 2568 เมื่อวันพุธที่ 8 ลาวพัฒนา 3 ตัวบนออก 449 ล่าง 74 พี่น้อง เป็นยังไงพี่น้องโชคหมานกับอาจารย์ไก่กันมาเนาะ เข้า94ตรงๆเลขวิ่งกอดข้อกันมา เลขวิ่ง7กับ4กอดคอกันมาพี่น้อง ส่วนจับคู่เข้า49ตรงๆ เข้า49ตรงๆพี่น้อง เลขวิ่งก็กอดข้อกันมาอองลอง พี่น้อง FC ท่านใดสนใจ แนวทางหวยหุ้นเข้ากลุ่มฟรีได้พี่น้องเด้อ ID ไลน์มาได้ตามเบอร์นี่ล่ะ หรือว่าขีดสแกนไลน์นี่ก็ได้พี่น้อง เข้ากลุ่มฟรีออกฟรีไม่ได้เสียเงินสักบาท มาเบิ่งลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ว่าคิดได้ตัวใด มาดูมาแลนำกัน10 มกรา วิ่ง บน ล่าง 5 9 9คือกี่เดือนยาวจะทอดเก่าเนี่ยเก่า เน้นที่เก้า ที่กอดข้อกันมากคือ7กับ4บ่ เน้นที่9 92 93 96 97 52 53 56 57 ดังดีตัวดัง NS ดีแท้58ส่วนเลข3ตัว3ตัวบน ให้เขาจะเทียใน3ตัวบนเด้อ 3 9 6 0 5 8 เลข3ตัว ส่วนตัวเน้นก็เน้น 96 ถ้าหามากก็คือ 58 นี่แหละอาจารย์นั่นเว้าเนาะ สองคู่สองหางคือเก่าละพี่น้อง บ่หลายคู่ดอกตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่น เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่มื้อแลงนี่ บนล่างนี่วิ่งหากับเก้าเน้นเก้าร่องหา ส่วนจับคู่นี่ก็มีแค่สองหลักนึงเนาะพี่น้องหลักหาหลักเก้านึง บนล่างไปกลับ 92 93 96 97 52 53 56 57 58 เลข3ตัวนี่ 3 9 6 0 5 8 อาจารย์เพิ่นมาเน้นให้ 96 กับ 58ได้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาถ้ามักขจัดตะคัดกระพันได้พี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะ ตัวกันตัวร่องก็จะเริ่มอย่าประมาทพี่น้องมาได้หมด เนาะขอบคุณอาจารย์ในไลน์ครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานกันมื้อแลงนี่ รวยๆเฮงๆปัง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อกดไลค์กดฟรีไม่ได้เสียเงินพี่น้อง เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม